Golden Ox มา โอเค นี่ไงได้ละ อ่าแต่เรากำลังจะแพ้ Syndicate เจ็ดไอ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น <gasps> Street สิบ what มาดูว่า Aphelios กับ Golden Ox หกอ่ะ มันจะช่วยเราขนาดไหน ตา Boombot ใส่ Fortune คุ้มไหม มันก็ดูคุ้มอยู่ตัวเดียวครับ แต่ถ้าพยายามไปเล่น Boombot ก็ก็อาจจะ bot four นะ คงต้องหวัง emblem อย่างเดียว emblem ที่เป็นเสา คือมี emblem เสา Boombot แล้ว ไม่ไม่ไม่กูพูดเฉยๆ อย่า โอเค ขอบคุณ Golden Ox มา โอ้โห แล้วมีตัว Golden Ox The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่มี refund มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกม รวมทั้งเกมชื่อดังหลาย ๆ เกม และสำหรับเกม tft ทางร้านก็มีบริการเช่นกัน ใครที่เล็งอะไรไว้ Little Legend บอร์ดหรือว่าตู้กาชา ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้เลยที่ ไลน์ at The Hunt Shop Encounter ที่เราไม่ค่อยอยากจะเจอในตอนขึ้น rank การเรนครับ ที่จะแจก golem ที่มี emblem ติดมา สาม อัน ซึ่งถ้าได้ emblem ที่ meta ก็เก่งจัดๆไปเลย แต่ถ้าได้ emblem ที่ห่วยเนี่ยก็ต้องหาทางใช้มันให้ได้ ดีแล้วที่แม่งไม่ออกเป็น Boombot ขอบพระคุณมากๆ Boombot ตอนนี้ไม่แย่นะครับ เล่นได้แต่ตอนที่ผมเล่นใน patch นั้นอ่ะมันแย่ มี Golden Ox กี่บ้านนะอันดับแรกเช็คก่อนครับ มีคนได้ตราเดียวกับเราไหมพี่มากแม่ โอ้ โอ้ Golden Ox สี่บ้านครับ
Now I'm angry.
เออ กูโกรธมากตอนนี้กู angry มากเลย ทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้ครับ ทำไมครับ ต้องคิดแล้วครับว่าจะเล่น Golden Ox ชนกับคนอื่น หรือจะเลี้ยวไปหาตราที่เล่นง่ายกว่าอย่าง Street Demon ที่มี เอฟ เค is good right? อู้ patient steady no patient steady ถ้าเรามองว่าบอร์ดในช่วงต้นเกมเราเนี่ยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ patient steady ก็ดีนะครับ ปล่อยแพ้รับ อี เอ็กซ์ พี ยาวๆ Now what? จริงๆ มันมีอีก choice หนึ่งนะทุกคน Executioner ก็แย่แล้วใครมาเล่น Executioner ตอนนี้ Holobo โอ้เกมนี้มี Holobo ด้วย เวลาที่เรายังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรในช่วง stage สองเนี่ยก็ปล่อยแพ้ไปก่อนก็ได้นะครับ เก็บตังค์ก่อน แล้วค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับว่ายังเหลือทางไหนอยู่ หรือสุดท้ายแล้วเราต้อง contest กับคนอื่น Street อาจจะเล่นง่ายกว่าปะ คนที่จะเล่น Street เขา เขามีตัว Street ขึ้นยังวะ ยัง คือถ้า meta เป็น meta fast เก้าอ่ะ มีวัวตัวเดียว ผมเอาวัวยืน ยืนตีกับ creep ตัวเดียวแล้วผมเก็บตังค์เลย แต่ว่ามันไม่ใช่ไง ในสมัยตอนนี้เราอัพเก้าไปเราตายนะฮะ กูซูไม่มีใครใช้ใน comp Street ครับ
Brightly.
มาแล้วครับ Golden Ox ตัวที่สองจริงๆจาวานหายากนะ ไม่มีคนใช้ใน comp Street แต่ว่า มีคนใช้ใน คือตอนแรกก็กะจะเลี้ยวแล้วแหละว่าจะไป Street แต่พอมาอย่างนี้เนี่ย Golden Ox ได้ไหม คำถามว่าแล้ว Golden Ox มันดีกว่า Street เหรอพี่ อ่ามันเล่นได้ถ้ามี Emblem ครับ ถ้าตัว Golden Ox มาพร้อม น่าเล่นมาก ไอเทม จริงๆเราสตาร์ทที่ชิ้นนี้ได้ สตาร์ทที่โชจิน สตาร์ทที่โชจินไปได้สองอย่าง ตอนนี้ผมพยายามที่จะให้มันมีทางทั้งสองสายครับ ไปทาง Street ก็ได้หรือไปทาง Golden Ox ก็ได้ มันมี Golden Ox เยอะเกินไปอะในล็อบบี้เนี่ย คือถ้าเราจะ commit ไปเล่น Golden Ox เนี่ย เราต้องเสี่ยงเจอหลายบ้านชนนะคนนี้ก็ดูจะไป Aphelios แต่หยิบ dupe มา คนนี้ Syndicate หรอ แล้วเกรฟมาไง เออ ขึ้น Golden Ox สี่ได้เลยครับตอนนี้ บิวโชจินมาก่อนเลยครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งแอนนี่แล้วก็ซาย่าในอนาคต หรือไม่ก็แบรนด์ถ้าสุดท้ายผมจะเล่น Street Demon เอาจริงสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเล่น Golden Ox ก็คือการขึ้นสี่ Golden Ox ตั้งแต่ต้นเกมครับ เพราะว่าถ้าไม่มี Emblem เนี่ยมันต้องหาเฟหรือไม่ก็แอนนี่ให้เจอ พร้อมกับมีจาวานด้วย ซึ่งมันยากอยู่แล้วครับกับการที่ต้องมีสี่บาทแล้วก็มีสามบาทตามที่เราต้องการเป๊ะๆนึกถึงไซเฟอร์ก็ได้คล้ายๆกัน ดังนั้นถ้าเรามี Emblem แบบนี้แล้วสามารถขึ้นสี่ Golden Ox ได้ ผมว่ามันก็โอเคนะกับการพยายามไปเล่น Golden Ox เอาจริงอันนี้ระหว่างกดอัพเวลสองทีกับการขายไอโคผมว่าขายไอโคน่าจะดีกว่านะ แต่ว่าเผื่อไงเผื่อไว้เล่น Street Demon เผื่อว่าแบบหันไปอีกทีมีคนมี Aphelios อยู่สี่บ้านอะไรเงี้ย อันนี้ผมเลือกกดไม่แบ่งมาครับ เพราะว่าถ้าแบ่งมันจะขาดทุนหนึ่งบาทสิบบาท ได้สิบบาทเต็มๆเลยคนนั้น ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายแล้วเราไม่ขาดทุน คือเราต้องการเงินไง worst case ก็คือมีคนเลือกแบ่งสามคนอย่างเงี้ย เงินเราได้แบบโอ้โหเศษเงินเลยนะ ตรงนี้ผมเลือกที่จะเก็บ progress Golden Ox ไปเลยครับ บวกกับว่าขึ้นเลเวลหกไป เพื่อให้มันมีโอกาสเจอ Aphelios และ Annie แบบธรรมชาติครับ เวลหกโอกาสเจอมันเยอะ ต้นเกมได้อยู่ เราสามารถไปไปเติมเรนก้าได้
Such a big.
คือตัวละครตอนนี้มันมาเป็น Golden Ox อย่างเดียวเลย นั่นคือสิ่งที่ผม concern และเป็นกังวล เป็นกังวลว่า มันจะเบ็ดผม แล้วผมก็จะแพ้ จริงๆ การขึ้นเลเวลหกของผมเนี่ย ผมหวังเจอทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งฝั่ง Street Demon แล้วก็ฝั่ง Golden Ox คือถ้าฝั่งไหนมาผมเล่นฝั่งนั้นอะ
My feelings.
ทันปะทัน โอเค แล้วมันดันเป็นกุนซูสองอันด้วยสิ มันมีภาพเป็นกุนซูสองอันอะ ถ้าจะเล่น Aphelios ผมแนะนำว่าต้องมีกุนซูนะครับ อย่างต่ำคือหนึ่งอัน อย่างที่ควรจะเป็นคือสองอัน
Jinx?
ตอนนี้ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะไปเล่น Golden Ox หรือ Street Demon ซึ่งผมเทใจไปทาง Golden Ox แล้วครับ บิวกุนซูมาเลย ไม่อยากเล่นเลยมัน contest เยอะ แต่คือถ้าตัวละครมันมาหาเรามันมันมันก็เป็นสัญญาณว่าเราเล่นได้ไงมีคำคำหนึ่งที่ผมชอบพูดครับเขามีตราเรามีตัวแต่อันนี้เรามีทั้งตัวและตราเหลือแค่หาสี่บาทให้เจอก็พอ ตาหน้า up level ขึ้นมันน่าจะขึ้นเจ็ดพอดีมั้ง เพราะว่าเราชนะเราได้อะไรนะเราชนะเราได้สองใช่ปะโอเค ดัมมี่ พาเซโบครับ โอ้ my god สายาก็มา เนี่ยแหละครับสี่บาทธรรมชาติที่ผมหวังจะเจอซึ่งออกมาเป็นสายาองค์ประกอบของคอม Golden Ox มาแล้ว อยาก pre-level ว่ะแต่มันทำให้มันจะทำให้ต้นไม้ Golden Ox ของเราไม่ไม่โต ในแบบที่ควรจะโต ผมอยาก pre-level ให้มันขึ้นเจ็ดในตาหน้าแต่ว่าผมทำไม่ได้ตาต่อไปมันต้องใช้ยี่สิบบาทนะครับเก็บตังค์ไว้ดีกว่า อืมคนนี้มีคนนี้ก็ดูอยู่โอ้ยรีคอม โอ้ยแล้วรีคอมได้ตัวละครใช้สองตัว ขอร้องเลย ขอร้องดังๆ โอเค ต้อง pre-level ว่ะแต่ แต่เราเก็บ stack Golden Ox ต่อไปน่าจะดีกว่าปะคือแม่งโคตรน่า pre-level แต่ว่า stack Golden Ox เรามันเต็มแล้วต้องรอ ต้องรอเพราะตาต่อไปต้องใช้ยี่สิบ เนี่ยมันจะพอดีเป๊ะเห็นปะคงต้องไปอะไรใช่ปะถ้ามันมาขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วใช่ไหมครับ คิดว่าใช่นะครับ Damn bro ไปครับชนก็ชนตัวมาขนาดนี้ละ เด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 เต ได้เงินรัวๆได้เงินรัวๆถ้ามันเป็นช่วงต้นเกมอย่างเงี้ยเราใส่ได้แหละ ถ้าเรามั่นใจว่าตัวละครแนวหน้าเรายืนไหวอะใส่ได้อยู่ แต่ถ้าไม่ไม่มั่นใจก็ก็ไม่ควรใส่ เออ เคตาหน้าเท่าไหร่นะยี่สิบแล้วมันจะกลายเป็นสามสิบหกป่ะใช่ป่ะใช่ อู้ยแล้วเขามีกระทะกัน เราต้องการไหมอ่ะ ต้องการไว้ดีกว่าครับ สติสิบป่ะ แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ต้องการกระทะขนาดนั้นเอ่อคนที่ได้กระทะไปคือคนนี้ โอเคเป็นเท็กชี่มั้ง ยี่สิบสี่บาทนะยี่สิบสี่ โอ้ยตังค์จะหมด บางที Golden Ox ก็ต้องมานั่งเก็บ stack โดยที่ดอกเบี้ยไม่ได้เต็มห้าสิบบาทนะครับแต่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเงินมันคืนมาให้จากการที่ฆ่าตัวละครได้เอง แต่ไม่เป็นไรเสียดอกเบี้ยแค่หนึ่งอ่ะพอได้อยู่พอรับได้ Marksman ต้องมี blue buff แอนนี่ด้วยดิ โอเคแต่ถ้าเราขึ้น Golden Ox หกได้ไวเนี่ย มันก็จะ มันจะได้ไอเทมมาเสริมไวครับเพราะแต่ละตามีโอกาสที่เราจะ drop เศษไอเทม โอ้แต่ถ้าตอนที่เรารีเวลแปดเลยเราซามิล่ามาเนี่ยเราอัพเลเวลเก้าแล้วไปขึ้น Street สิบ อืม แบบไหนจะเดียวกันวะคุณซูสองนี่มาแล้ว มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง Holy crap ผม roll เลยตั้งแต่ตอนนี้ครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนอื่นเนี่ยยังไม่ได้ roll หาตัวละครหาก่อนเจอก่อนบวกกับว่าเป็นการ roll ให้ต้นไม้โตด้วยครับก็คือ roll จนถึงเนี่ยยี่สิบแปดทับยี่สิบแปดและหยุดรอ roll ตาหน้า บิวกุนซูไว้รอเลยครับยังไงก็จะเล่น Aphelios อยู่แล้ว เกรฟเนี่ยเป็นตัวที่สามารถถือของ Aphelios ได้หมดเลยนะครับกุนซู Hextech อะไรเงี้ยคือใส่ให้เกรฟได้หมดเลย Infinity Edge ก็เช่นเดียวกัน ต้องรีบขึ้น Golden Ox หกให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ครับเพราะว่ายิ่งขึ้นไวเท่าไหร่มันจะยิ่งได้ได้ไอเทมและเงินไวเท่านั้น ผมต้องใส่ยูมิ <coughs> มันจะติดไอ้นี่พอดี โอเคนี่ไงได้ละ ทีนี้ใส่อันนี้ให้ใครดี ต้องมาเลือกครับว่าจะใส่โชจินให้แอนนี่หรือว่าใส่โชจินให้สายาทำ damage ดี ตอนนี้ผมต้องรอปะยังรีไม่ได้เนาะถ้ารีไปตอนนี้มันได้ stack ต้นไม้แต่ว่าเงินหมดตัวแน่นอนครับ
Knowledge is power. Try reading.
โอเคได้ Hextech เยี่ยมส่วนตัวผมจะชอบ Hextech มากกว่า Infinity Edge นะครับช่วยในการทำให้แผงหน้ายืนนานขึ้นไม่งั้นแนวหน้ายืนไม่ได้ครับไม่มี Hextech ซึ่งเอาจริงมันก็เหมาะกับ Golden Ox ด้วยนะคือมันมี Amp Damage อยู่แล้วไงใส่ item heal ดีกว่า Holy crap มาหมดทั้งอเฟทั้งเวโก้ครับหลังจากนี้ต้องรีต่อครับให้ต้นไม้ถึง สามสิบสองทับสามสิบสอง โอ้ย ผมผมพูดได้แล้วป้าว่าผม ชนะแล้ว ไอ้เหี้ยเปลี่ยนไม่ทัน no เฟสองดาวสบายใจแล้ว อย่างน้อยมีตัว damage ข้างหลังแล้ว และหลังจากนี้คือหา augment เงินอย่างเดียวครับถ้าเราได้เงินมาเยอะเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถทำให้ต้นไม้โตได้ง่ายนะครับแล้วก็ไปอัพเลเวลเก้าต่อหาห้าบาทด้วยซึ่งถ้าใครที่ไปเล่น Vanguard Marksman เนี่ยก็จะแนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับให้พยายามหา Combat Augment อะไรก็ตามที่ช่วยทำให้ unit เก่งขึ้นนะครับเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องอัพเก้าหรือใช้เงินเยอะเหมือนกับ Golden Ox สุดท้ายยูมิจะเกินมันได้ เอ เอ็ม พี แหละแต่ว่าสุดท้ายยูมิมันเกิน เป็นส่วนเกินในทีม โอฮิล ไม่ครับเงินครับ Pair of Four มีเยอะมากได้ไม่ได้ Cybernetic Uplink Cybernetic Uplink น่าจะดีในระยะยาวครับ ใช่ไหม ผมเชื่อว่าใช่ เพราะว่าเราจะมีไอเทมเยอะ จริงๆไอตัว Spirit Link ที่ผมรีทิ้งไปเนี่ยดีมากนะครับ มันทำให้ทั้งบอร์ดได้ฮิวครับ ค่อนข้างโกงเลย แนะนำให้หยิบถ้าเจอนะครับ ยิ่งถ้าเราเล่นแบบ Lost Streak ต้นเกมแล้วเสียเลือดไปเยอะเนี่ยจะโคตรคุ้มเลย เทคชี่ออโรรา เอ๊ะ Executioner ตอนนี้ใส่ได้นี่ ในณตอนนี้เราใช้ Cybernetic Uplink ครับ ก็พยายามใส่เศษไอเทมแปะไว้ที่ตัวละคร เพื่อทำให้มันได้ mana เด้งบวกกับ เอช พี ซึ่งอันนี้ผมฝากกระทะไว้ที่เวโก้ก่อน สุดท้ายแล้วถ้าตีทิ้งออกมา มันก็ไม่ต้องเปลืองถอดไอเทมอยู่ดี ได้ธนูมา ธนูทำเจาะเกราะได้ครับ มันจะผลิตส่วนประกอบอย่างเงี้ยให้เรื่อยๆ ผมว่าผมอยากได้ Trexi Emblem มากที่สุด หนึ่งตามันจะได้หนึ่ง component ครับ ไม่ไม่มีทางได้มากกว่าหนึ่งนะ หนึ่งตาได้หนึ่ง component หนึ่งตาได้หนึ่งเศษไอเทมครับ ถ้าเอาว่ายิ่งเราขึ้น Golden Ox ได้ไวเนี่ยไอเทมเรายิ่งจะเยอะเท่านั้นครับ เราขาดรถเกราะ ใช่ เราขาดรถเกราะ แต่นาชอให้อันนี้แม่งก็ดุอ่ะอ้าวเราขาดรถเกราะมากกว่า เราขาดรถเกราะมากกว่า เราขาดรถเกราะ อัพเลเวลไปเติมอะไรดี อัพเลเวลไปเติมอะไรดี เติมแซก แล้วก็กาเลนครับ กาเลนจะเป็นสำหรับความนี้ เอาโคบุโกะมาใช้ไอ้นี่เพราะแซกจะเป็นตัวยื้อให้เราครับ ถ้าใครที่เล่น Golden Ox ไปแล้วเจอกาเลนเนี่ย อันนี้บังคับใส่เลยนะครับ ในช่วง stage สี่ เพราะมันจะทำให้คุณมีตัวละครได้รับโบนัส Golden Ox เยอะแบบอาจจะทั้งบอร์ดเลยในอนาคต ได้เงินปะเยี่ยม มันจะได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเวลาเราฆ่าตัวละครได้มันจะได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องห่วงเลยว่าจะได้หรือไม่ได้ มันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หนึ่งคืออะไร Exotech ใช่ปะ Vex อ๋อกาเลนนี่หว่า เออ กาเลนดีกว่า ใช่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  เราต้องการ mod เพิ่ม ดาบมาก่อน ดาบเดี๋ยวใส่ให้เอโก้ อ่า เราจะทำเป็น Edge of Night นะครับ ขาดแค่เลโอนา แต่เลโอนาอู้ lucky โอเค นี่เป็นการเล่น Golden Ox ที่ดวงดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมา ตัวละครส่งมาก เหลือจะเชื่อ ตอนแรกจะไม่เล่นแล้วเนี่ย Emblem Tekchi ดีสุด ผมไม่จำเป็นต้องการ Emblem Golden Ox ตอนนี้ผมต้องการเติม Tekchi ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ Tekchi Emblem ให้ Aurora เออ นั่นแหละครับ ถ้าได้ Tekchi มาเวลาเวโก้ทำ damage ใส่อะมันจะ debuff ศัตรูทำ damage น้อยลงครับ Exotech ไม่ได้ nerf นะครับ มัน nerf คืออย่างงี้ มัน nerf มัน nerf ไอ้ก้อนสีเหลือง แล้วก็ไป buff ไอ้ธนู เท่ากับว่าคนก็ไปเล่นธนูแทน ซึ่งตอนเนี้ย nerf ทั้งธนูและก้อนเหลือง คนก็ไปเล่นปืนแดงครับ แต่มันแรงได้เท่าผมปะล่ะ ต้องถามอย่างนี้ เออ เออ เท่าอ่ะ เท่าอ่ะ แพ้ละ แพ้เวกมันแรงอ่ะ แรงไม่พอ sustain ด้วย จริงๆ มันไม่ต้องพึ่งไอเทม Exotech ด้วยซ้ำเนี่ย จากที่ดูอ่ะ มีแค่ Corrupt Chassis ก็คือพอแล้ว Corrupt Chassis หรือไม่ก็ Holobow อ่ะ comp เนี้ยเล่นได้เลย เวกสองดาวมันทั้งแรงทั้ง sustain อะโหดไป สวยครับ โอเค ออโรราแพรเอ่อซายาแพรเวโก้แพร มีอลิสตาจริงๆ เราเอาอลิสตาออกได้ปะหรือไม่เอาออกดีกว่า จริงๆ ไม่เอาออกก็อาจจะดีกว่า เอาไว้นี่อยู่ด้วยกันแล้วกัน ฮ่าหลบเซจูพอดีเลยสวย เรามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ชิ้นส่วนไอเทม ซึ่งเอาจริงค่าทุกตัวมันได้เงินอยู่แล้วเนี่ยโฮโลโบโอ้โหจริงไอเทมชุดนี้คือไอเทมชุดที่โกงนะครับโฮโลโบกับ Pulse Stabilizer เปอร์เซ็นต์ top สี่อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะสูงมาก เพราะว่ามันทั้งแรงแล้วก็ทั้ง execute ลดเลือด เอ้ย อ่าเลือดต่ำปุ๊บตายเลยแต่ตอนนี้โฮโลโบโดน nerf แล้วก็ไม่แรงเท่านี้แล้วครับจะใช้กันแค่ Pulse Stabilizer ปืนแดงครับ โอเค ตาหน้า เราจะ reroll นะครับซึ่ง ผมจะใส่แซกเข้าไปด้วย yes ใส่แซกเข้าไปให้รันคามันรีพอมันรีปุ๊บมันจะได้เลือดเพิ่มอย่าลืมเอาแซกใส่เข้าไปทุกครั้งเวลาที่เราจะ reroll นะฮะ เพราะเดี๋ยวออโรรามันสลับมามันจะได้เลือดเพิ่มของมันเอง ธนูธนูได้อยู่
Mother Moon, guide them.
สวย สวย สวย
Let's get this over with.
ตอนนี้เหลือ reroll อีกสองครั้งครับต้องรีให้ครบ
I must not fall. Stand and fight.
อันนี้ผมเก็บเซจูนี่ไว้เพราะเห็นว่ามีคนเล่น Exotech เยอะและเซจูยังไม่สองดาวครับแล้วก็ขายเฟลออสมาใช้รีแทนเพราะว่าเฟลออสเนี่ยมีคนเล่นอยู่บ้านหนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาตายแล้วหรือยังเดี๋ยวเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าไม่มีคนเล่นเฟลออสแล้วเดี๋ยวจะเก็บเฟลออสสามดาวครับ ออโรราอยู่ไหนวะ โอเค ต้องรีอีกทีหนึ่งต้องรีอีกทีหนึ่ง โอเค ทุกอย่างเป๊ะทุกอย่าง perfect กาเลน yes ใช่เราขาดกาเลนเป็นตัวสุดท้ายตอนนี้เวโก้เอาไว้ข้างหน้าได้แล้วครับมันสองดาวแล้วกาเลนไว้อยู่อันนี้แล้วกันขอบๆหน่อย เดี๋ยวจะตายเอา เทคชี่ใส่ อันนี้ใส่ เวโก้ใส่ดาบไว้ ได้เล่นแน่นอนแล้วก็เลือด เลือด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 เก็บไว้ก่อนไหม คือใช่มันใส่แล้วมันได้ uplink แต่ว่า ผมจะใส่ให้ใครคุ้มอ่ะ อ้าว oh my god I got Zephyr ต้องรอเก็บใหม่ฮะสี่สิบสี่อันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอเก็บใหม่ โอ้ยผมไม่ได้ตีตั้งแต่แรกแล้วแบบ damage หายจัดเลยแต่ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ยังโหดอยู่ ตายไปแล้วสอง Golden Ox ตายไปแล้ว ตัวละครมันมาหาเราอะดิ ชิ้นส่วนไอเทมไม่ได้เลยจ้า มีโอกาสได้นะแต่ว่า ไม่ได้เลยจ้า รอ mod Golden Ox ครับเราจะให้มัน mod Golden Ox ให้ใครดีวะซาย่าปะเซจูไอ้นี่สองดาวหมดแล้วใช่ปะผมจะได้ขาย เซจูสองหมดแล้วจริงๆผมน่าเก็บ Aphelios สองไว้นะแต่ว่ามันเก็บไม่ได้ว่ะ เก็บ Aphelios สามดาวอะเก็บไม่ได้อะ อยากเก็บแต่เก็บไม่ได้ การเงินสำคัญกว่า โอเคทุกอย่างในตอนนี้ยังเป็นไปตามแผนเราอยู่ อ่าแต่เรากำลังจะแพ้ แพ้จริงครับ ไอ้ยาขาดไอเทม เราขาดไอเทมเราขาดไอเทมเอ๊ะหรือตะกี้มันคือ Syndicate เจ็ดไอ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น Syndicate เจ็ด ใช่ครับเพิ่งเคยเห็นเลย ว้าว จุดเลือด เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็น ไม่เคยทำได้ไม่เคยเห็น มันได้อะไรอ่ะโบนัสแบบแรงมากอะเหรอ เพราะปกติ ที เอฟ คอมมันไม่น่าจะแรงขนาดนั้นครับโอ้ my god หมดอย่างโง่เลยจ้า แต่เท็กชี่ให้แอนนี่ไม่แย่ปะ marksman ให้ให้กาเลนไม่สวย Vanguard ให้วัวเหรอ Vanguard ให้กาเลนเอาเท็กชี่แล้วกันหมดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยวะ ต้องรออ่ะ ไม่ต้องใส่แล้ววะใส่เถอะ โอ้ยโดนตัน ไหวปะเนี่ย คอมนี้เราเคยแพ้นะครับโอ้โหสตันหมดทุกคน อืมถ้าไม่โดนสตันนั้น ถ้าไม่โดนสตันนั้น โดนกันหมดครับ ไม่มีใครไม่โดนเลยผมจะรีหรือผมจะอัพเวลดีวะผมจะรีหรือผมจะอัพเวลดีวะ ผมอัพเวลแล้วผมไปเติมอะไรอะ อัพเวลแล้วเราเติมอะไรคุ้มอะ
See between.
อุ้ยดีไม่โดนยกซัปเปอร์ตอนนี้ ถ้าโดนนะ แพ้ละ ไม่โดนก็แพ้อยู่ดี
You're in my realm now.
เราต้องเปิดขั้นต่อไปวะ สี่บาทสามดาวสี่บาทสามดาวมันก็ไม่มีคนไอเนี่ยนะเราอัพสิบไปมันอาจจะไม่ช่วยจริงๆก็ได้นะถ้าในกรณีที่ไม่มีคนเล่นสี่บาทชนกับเราเนี่ยการรีหาสี่บาทสามดาวบางทีมันจะชนะชัวร์กว่าการที่ไปอัพเลเวลสิบนะครับเพราะบาง comp เนี่ยแค่เติมห้าบาทมันไม่ได้ทำให้ชนะไง
Knowledge is power. Try reading a book.
อ้าไม่ทันตะกี้ผมต้องรีบรีครับให้มันได้ stack สี่สิบสี่ทับสี่สิบสี่ ผมตัดสินใจรีช้าไป มีเวลาให้คิดเลือกตัวละครน้อยครับเพราะว่าต้องรีให้ครบ สี่สิบสี่ทับสี่สิบสี่ ก่อน
Die or something.
อันนี้เหมือนรีทีเผลอเลยครับแบบว่ายังไม่ได้เก็บ เอฟ เอ ไว้สักตัวหนึ่งรีปุ๊บสามดาวภายในสองตาคือถ้าใครมาเช็คก็ไม่เห็นไงว่าผมจะทำสามดาวตัวอะไรผมก็เพิ่งคิดตอนนี้นี่แหละแล้วผมก็รีเลย อ๋ออย่าลืม stack ต้นไม้ Golden Ox ด้วยนะครับตะกี้ผมขายซาย่าเพื่อที่จะรีให้มันได้ stack สี่สิบแปดทับสี่สิบแปด ถ้าเราเล่น Golden Ox หกเนี่ยไอ้ stack ต้นไม้เนี่ยสำคัญมากแต่ถ้าเราเล่น Vanguard Marksman ไม่ถึงไม่เป็นไรครับเพราะตัวที่แรงขึ้นมีแค่เอฟ เอ
Try reading a book.
โอเค ในที่สุด โอเคเนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่าบางทีการทำสี่บาทสามดาวมันการันตีชนะกว่าอัพเลเวลสิบ ยังไม่มีอีกเลย ยังไม่มี mod อีกเลยไม่แน่ใจแล้วว่า mod Golden Ox มันมีอยู่จริงไหมอยู่ไหนวะ Marksman ให้กาเลนเลโอนาเทคชี่ เลโอนามันเป็นตัวที่ใช้สัดส่วน เอ พี อยู่ครับก็ใส่ได้แหละ อยู่ดีก็มาเลยผมลืมเอาแซกใส่เข้าไปด้วยแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเอาแซกใส่เข้าไปเก็บไวรัสตอนรีเอฟเอเนี่ยน่าจะรีไม่ทันครับ มัน utilize ได้ดีกว่านี้แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเล่นยังไง เราลกอยู่ มาดูว่า Aphelios กับ Golden Ox หกอ่ะ มันจะช่วยเราขนาดไหนอือหือ อือหือ เวโก้อยู่ไหนวะ ผมจะใส่เอดอฟไนให้มันมันตายแล้ว คือมันมีเกมที่ผมได้สี่บาทสามดาวเอฟเอแล้วมันแพ้อยู่ครับรอบนี้มันทำผลงานได้ดีกว่ารอบที่แล้วนี่ผมเอาทิ้งดาบไว้เพราะว่าอยากได้ Edge of Night ให้มันเลยนะแต่มันตายแล้วไวมาก damage หนักมาก ไม่ครับ ต้องการอันนี้แหละ ห้าสิบสองบาทใช่ปะถ้าเราเรียนเนี้ยจะก็จะเป็นสี่สิบบาทก็ โหไว้ก่อนโหไว้ก่อน เซจูนี่อยู่ตรงนี้ ถึงจะเป็น Aphelios สามดาวแต่ถ้าโดนเซจู stun เนี่ยผมว่า damage น่าจะไม่ถึงนะใช่ไหมเพราะมันเป็น Aphelios เลยนะ เขาน่าจะย้ายเซจูนี่มา stun ผมตรงนี้แบบมุมๆเลยผมต้องย้ายออก เรียบร้อย Aphelios รอด รอดแล้วโอ้โหเงินโอ้โหเงินเงินพลัง Golden Ox โอ้โหพลังการเงินเงินทั้งนั้นเงินเต็มไปหมด เอาว่ะมันเป็น Golden Ox ที่ประสบความสำเร็จจริงๆว่ะ นี่ item โกงโอ้โห โดนร่างปลอมซัดอ่ะ เออ เขาอยากได้อะไรอ่ะ นั่นสิครับ ผมจะใส่เอ้ยเอาแอนนี่มาขาดแอนนี่สองตัวได้แอนนี่สามดาวอีกตัว ต้องรีละตอนนี้เราต้องรีละ
I'm here!
This way.
ขาดอันนี้ตัวสุดท้าย <gasps> Street สิบ What Transition board เป็น Street สิบ Oh my god แต่ ถ้าเราไม่ใช่ Aphelios สามดาว ตายนะครับ ผมว่าสู้ไม่ได้ อาจจะสู้แบบเกือบตายอะแต่มัน มัน <laughs> มันไม่พอครับ มัน คือ Street สิบอะมันได้ stat เฮ้ย แต่เซอร์ไพรส์มากเลยอะอยู่ดีๆแบบพรึบโอ้โหเข้าใจหาทางแก้เกมมาแต่ item มันไม่ได้ไง เออ แล้วตัวละครมันไม่มีดาวด้วย เฮ้ย แต่เซอร์ไพรส์ดี แต่เซอร์ไพรส์ดีชอบชอบคำแนะนำสำหรับการเล่น Golden Ox ง่ายๆ ก็คือการมี Emblem Golden Ox ครับ เพราะมันจะทำให้เราขึ้น หก Golden Ox ได้ง่าย ยิ่งขึ้น หก Golden Ox ได้ไวเท่าไหน เรายิ่งจะได้เปรียบคนอื่นไวขึ้นเท่านั้นครับ ลองไปเล่นตามมาดูครับ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันว่าได้อะไรกันมาบ้างแรงขนาดไหน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเล่น Golden Ox ครั้งที่สำเร็จแล้วก็แรงที่สุดของผม แต่ถามว่าปัจจุบันตอนนี้มีเกมที่แรงกว่านี้ไหมมีครับในแข่งเลย ไม่อยาก spoil เยอะแต่ใบ้ให้ว่า ห้า บาทแล้วกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าใครที่อยากดูไวๆก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ดันไลค์กันไปเยอะๆ เป็นกำลังใจและแรงกดดันให้ผมไปตัดคลิปนี้ออกมาให้ดูไวๆขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ก็นี่เป็นเกม Golden Ox ที่สำเร็จ แล้วมันแบบมันไม่เล่นก็ไม่ได้ คือผมเตรียมที่จะเลี้ยวไป Street Demon เลยนะ จากการที่ผมเช็คแล้วว่าแบบนี่ Golden Ox อ่านั่น Golden Ox นี่ก็ Golden Ox นับรวมผมคือสี่บ้าน แล้วถ้าทุกคนเล่น Golden Ox ก็คือพัง อันนี้ต้องบอกว่าดวงเราห่วยตรงการเล่น mod ด้วยนะครับ การเล่นไม่ mod Golden Ox เลย ถ้าการเล่น mod Golden Ox ให้ซายาเพิ่ม การเล่น mod Golden Ox ให้ตัวเอง อ่า ให้ออโรราสิ ออโรราดีกว่า mod ให้ออโรราเพิ่มก็คือจบเลย เนี่ยมันแพ้แล้ว มันแพ้แบบทุกคนแพ้เลยเว้ย เนี่ย พอมาเจอคอมที่แท้จริงอ่ะมันก็สู้ไม่ได้ จริงๆอ่าฮะผมไม่ได้พูดเล่น มันเอาไม่อยู่จริงๆ